วันเพ็ญ
เด็กเขียชอบ
อย่างที่ชอบ
น้ำตาลลาร้องเพลงให้หนูให้หนู
อ๋อคนละเพลงเอาคนละเพลงลูกคนละเพลง
น้ำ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 เต็มห้าน้ำน้ำ
แล้วเพลงของหนู
ไปที่อื่นนี่พลอย
เออไปที่ไปที่อื่นพี่พลอยปะนะ พี่พลอยนั่งด้วย
น้องน้องเพชรร้อง ลอยกระทงเหรอ
น้องเอาน้องเพชรเอาเพลงอื่นก็ได้อ่ะ
แล้วก็ทงกันนั่นที่เธอมาแกออกมาลำบุง
เออ
ลำบุงกันได้กระทง
เออ
ลำบุงกันได้กระทงมาลางมามาอยู่กับหมูเลยนะ
เออเขาไม่ได้ยุ่งเขามองเฉย
คือเต็ม
จ้ะ
พอร้องไห้
ขอขออะไร
พลอยร้องไห้พลอยไม่มีเพลงร้องเหรอ
ๆอืม
ดี
อย่าหยิกน้องไม่เป็นไรร้องเพลงเดียวกันได้
หยิบแม่ดีกว่า
หยิกแม่ไม่ได้มันบาป
หยิบแม่ดีกว่า
น้องผมเก่งร้องเพลงก็ได้
อืมเป็นจ้าจ้า
แต่วันนี้ผมอยากฟังเสียงกบ
กบอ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 บ
อืม น้องผมเก่งร้องเพลงก็ได้
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนลองไป
แต่วันนี้ ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เก็บ
เอาร้องเหรอ
ช่วยจุด
อ๋อสวยชัดชีเลิศชี
บัง
อือหื อ
ไม่อยู่ได้เลย
น้องผมเก่งร้องเพลงก็ได้
ไม่ได้แล้วค่ะ
แต่วันนี้ หนูอยากฟังเสียงแม่แอน
แม่เอ็น
<laughs>
แอนอรดี
เอ็นอะไรดี
นาม
มีลูก
น้ำ
นาม
น้ำ
ลูกเมืองคอน
กัน
เอาอีก คนละข้างคนละข้าง คนละข้างเลยค่ะ
ยายยายกดตาท้ายด้วยนะครับ
ห้ากดแชร์คล้ายด้วยหน่อยค่ะ
แม่กด
แกได้ไหม
เก่งได้ไหม
ขอหัวใจหน่อยค่ะ
เอาหัวใจหน่อยแค่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนู อยากกินแม่ อยากกินชิ้น จุดแม่
ว้าแม่มันมี
ของ
อุ้ยเบอร์เกอร์เหรอ
เบอร์เกอ
แล้ว
ร์ ว้า
ทำไมกลิ่นมันดีไหมเนี่ย กินทีละชิ้น พี่พลอยแกะไหม อ๋อพอละมั้งเคี้ยวก่อน หวานไหม
หวาน
เหรอ
แอ
อร่อยไหม
น
ถ้ากินแล้วต้องแปรงฟัน แปรงฟันยังไง
ไม่
อ้าว ทำไมแม่ไม่
แม่ แม่
แปรงฟันยังไง ขึ้นขึ้นลงลง
แม่คะ
ค่ะ
เรียกป้ามา อยากโทรชิ Yes เรียกป้ามา อยาก มามี
เพลงไงวะเนี่ย
เรียกป้ามี
อ๋อโอเค
ก็เลย
เราจะไปรับจ้าง
อุ้ยตายตายไปแรปย่าแตน
นั่น
ที่สารคามอ่ะ
ที่สารคำลงเพลง
สารคามร้องเพลง
ธนาคารร้องเพลงอะไรครับ
บอกย่าเก็บเสื้อผ้า
หนูจะไปด้วยหนูจะไปด้วย
โอ้หนูรอที่นี่แหละเรายังไม่อาบน้ำเลยรอที่นี่กับแม่ได้ไหม